สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมรถสวยกันอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะพามาดูในส่วนของ Toyota Altis นะครับสีดำนะครับโฉม Minor Change ปี 2017 นะครับสีดำหายากเครื่อง 1,600 นะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเช่นเคยนะครับสำหรับเบอร์โทรผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับราคาขายอยู่เพียง 419,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสามารถตรวจสอบประวัติตัวรถได้ที่ศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดเป็นยังไงมาชมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับทะเบียนนะครับ6กไก่ยอยักษ์นะครับ8215 กรุงเทพมหานครก็ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบ Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับสำหรับตัว Standard เนี่ย ที่เป็นรุ่น 1.6 ตัว G นะครับจะยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็แท้ศูนย์นะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจกทุกบานนะครับมีโลโก้ Toyota กระจกเดิมนะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับในส่วนของคันนี้ก็สวยมากนะครับสีดำเดิมจากโรงงานเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับได้เป็นแม็ก 5 รูนะครับส่วนยางคันนี้เนี่ยได้ยางโยโกฮาม่านะฮะปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 12 นะครับก็เป็นยางโยโกฮาม่ายางใหม่ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ายางเนี่ยคุณภาพเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับ รหัสยางคันนี้นะครับ รหัสยางนะครับโยโกนะครับ เจอแล้วนะครับ205/55R16 นะครับสำหรับคันนี้ดอกยางพร้อมใช้งานนะครับ นะยางสวยนะครับสภาพดีสมบูรณ์นะครับก็มีร่องรอยของการเลอะโคลนมาบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยยังปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิมนะครับเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนรถเดิมมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเสา ABC โครงสร้างเดิมตกแต่งด้วยขอบโครเมียมด้านล่าง1เส้นนะครับส่วนมือเปิดเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับราคาเบาๆ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ 089-480-7362 นะครับหรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดสำนักงานใหญ่นะฮะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะฮะชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานแบบ LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยครบถ้วนชัดเจนนะครับด้านล่างมีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับโลโก้บอกรุ่นต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีไล่ฝ้าให้ครบถ้วนเลยนะครับรถสวยเดิมๆนะครับปรับสภาพพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสวยมากนะครับใครที่กำลังมองหา Toyota Altis นะครับหรือว่ารถเก๋งซีดานนะครับรถเก๋งซีดานไซส์กลางนะครับแบรนด์ Toyota นะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะสวยสวยเลยนะครับคันนี้สีดำเนี่ยค่อนข้างหายากเลยนะครับก็เป็นสียอดนิยมนะครับที่ค่อนข้างหายากอีกหนึ่งสีเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับห้องเก็บของเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับรอยซีลจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตเม็ดกลมสวยแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดของตัวน็อตนะครับฝากระโปรงแท้นะครับจากศูนย์โตโยต้าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับคันนี้นะครับ Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับปี 2017 นะฮะ ชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนยางอะไหล่จะเป็นตัวล้อกระทะนะครับสำหรับคันนี้ยางอะไหล่เนี่ยก็เป็นยางโยโกฮาม่าติดรถมาจากศูนย์นะปี 2018 นะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับภายในค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับร่องรอยการใช้งานหรือบรรทุกของนะครับค่อนข้างน้อยนะครับดูจากร่องรอยของตัวสีนะครับ สำหรับคันนี้ไม่ช้ำเลยนะครับไม่ช้ำเลยโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะครับใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ Toyota Altis นะครับที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเรามีให้เลือกมากกว่า 20 คันเลยนะครับให้มาเดินเลือกชมเลือกสรรกันนะครับ ในส่วนของแผงประตูเนี่ยก็จะได้เป็นโทนสีดำนะครับตัดกับสีเบจที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับ ภายในเนี่ยก็จะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรุ่น 1.6 ตัว G โฉมหน้าใหม่นะครับก็จะได้เป็นแบบปุ่ม push start เรียบร้อยนะครับนะกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับหนังแบบ 3 ก้านเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ลูกรอบตัวรถเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ในส่วนของใบสคบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะฮะ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะฮะ 419,000 บาทนะครับรถปี 2017 นะครับไมล์อยู่ที่ 1,123 โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้รถมือเดียวรถเป็นรถของหน่วยงานนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะฮะเครื่องเล่นเนี่ยได้เป็นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงาน สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะครับ แอร์อนาล็อกปรับมือ มีช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะครับ เกียร์ออโต้ CVT 7 สปีดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยแผ่นพลาสติกกันรอยเนี่ยยังไม่ได้ลอกล่อนหรือถอดออกเลยนะครับ ส่วนเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะครับ สีเบจนะครับ เบาะเดิมสวยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสภาพถือว่ายังสมบูรณ์ 90% อยู่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะมีรอยช้ำอยู่แค่เบาะคนขับเบาะเดียวเท่านั้นนะครับ แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ และอยากให้เราแก้ไขให้เราจัดการให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะเนี่ยไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักรอยยับนะครับ รอยฉีกขาดนะครับ เบาะสมบูรณ์ 100% นะฮะในส่วนของด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่องเล็กๆนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของให้หลังคาเดิมนะครับ สะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดเขียนรอยเปื้อนรอยเจิมนะครับ ส่วนโครงสร้างกระดูกงูนะครับ ทั้ง 4 มุมประตูนะครับ ชัดเจนจุดเมนอาร์ตเดิมสีเดิมนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ก็สามารถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะในส่วนของ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2017 คันนี้นะฮะราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีดำสวยดุหล่อนะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ สอบถามได้ 089-480-7362 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบอดี้ห้องเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเดิมโรงงาน 1,600 ซีซีนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ดีสวยแน่นอนนะครับ เครื่องไม่หลวมเรารับประกันนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ รอยมาร์ครอยแต้มสีเดิมโรงงานเนี่ยมีให้เห็นครบทุกจุดชัดเจนนะครับ ตัวนงตัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดหรือว่าการรอยผ่าเครื่องหรือว่าทำเครื่องนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยนะฮะแบตเตอรี่พร้อมใช้งานระบบเบรก ABS นะครับ เบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับน็อตคานด้านในไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเช่นเดียวกันนะครับ แก้มซ้ายขวาโครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคานหน้าเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับ ปี 2017 โฉม Minor Change นะฮะ ราคานะครับ 119,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 089-480-7362 นะฮะผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมินบุรีนะฮะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับร้านเปิดทุกวันทำการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ